สวัสดีครับนะต้อมฟิชออนนะครับผมเป็นคลิปต่อจากคลิปที่ไปเลือกพระแล้วก็ไปช้อปปิ้งกันนะครับผมเดี๋ยวมาแวะทานข้าวนะครับผมพอดีมาจอดตรงหมายนะครับก็จะมายิงปลาต่อเดี๋ยวไปดูกันครับก็เป็นอาหารของคุณภรรยานะครับของแอดมินเรานะครับอาหารคีโตครับกับไข่ขยี้ ไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาลนะครับ
ไม่ใช่อันนี้ ไม่ไข่ขาว
ไข่ขาว
ไข่ขาวล้วน
อันนี้ก็เป็นของผมก็เป็นไส้กรอกข้าวเหนียวไส้กรอกอีสานข้าวเหนียวง่ายๆครับ เดี๋ยวหมายเราก็จะนี่แหละฮะเมื่อกี้เห็นปลาแวบๆครับ มีคนเข้าไปหว่านแหนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูผลงานนะครับผมเขาไปหว่านแหได้เยอะเลยครับข้างใต้นี่ฮะแต่ผมไม่ใช่เซียนแหนะฮะ เดี๋ยวผมจะยิงเอาผมเห็นปลาอยู่เมื่อกี้ผมเดินไปดูแล้ว อันนี้ฝีมือนะเขา เบี่ยงแหนะครับใต้สะพาน เขาเรียกปลาอะไรครับนี่
หมานมาก
ก็สวยครับ
ปลาสวย
ครับ
อุ้ยปลาตองก็มี
คนอุบลเรียกปลาสวยเนาะ <laughs> เรียกปลาสวยแต่ว่าทางอื่นเรียกปลาเลย
คนอุบล ขายเบิดเนี่ยเอาบ่สองหลอมขายเบิดเนี่ย
โอ้ดูครับ ผมหาปลาเหมือนกันครับแต่ไม่เน้นกินหรอก
เขาเอิ้น
<laughs> ผมมายิงปลาเฉยครับโอเคครับ
ขายปลา
โอ้หมานครับเยี่ยม จะลองยิงปลาเกลือเล่นกันนะฮะ โดน โอ้หลุดไปยัง ลองปลาเกลือก่อนนะฮะ ระวังรอปลาใหญ่ครับ ลองเก็บปลาเกลือสักตัวสองตัวนะฮะ ปลาใหญ่เห็นแวบๆนะครับแต่ล่องลึกนะครับยิงไม่ทันสักตัว อ่ะลูกติดแล้วฮะ เอาออกไงวะเนี่ย ออกไงครับเนี่ย <laughs> นี่ฮะงานเข้าแล้วครับ ยิงปลาเกลือเล่นเดี๋ยวจะเอาเรือนี้ไปปลดลูกดอกอยู่ตรงนู้นนะครับนู่นติดอยู่นู่นนะ ปลาไซส์เล็กๆครับ แต่ตอนกินข้าวนี่เห็นตัวใหญ่มาเยอะนะครับผมเขาพอดีเขากวนน้ำข้างใต้ แต่นี่ฮะผลจากการ ยิงปลาเกลือเล่นฮะ <laughs> ต้องมาลำบากลงเรือ เสียดายลูกดอกครับมันติดอยู่ไม่ลึกนะฮะ แล้วก็เสียดายปลาด้วยครับถ้าจะปล่อยดึงทิ้งให้มันขาดก็ อุตส่าห์ยิงแล้วก็ต้องเก็บเขาไปทำอาหารได้ ปลาเกลือ ลูกดอกก็ติดอยู่ใกล้ๆนี่ฮะ ติดกิ่งไมยราบนะครับดึงไงก็ไม่ยอมหลุด สาย150 ปอนด์ โจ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  นี่นะ โอ้ย โอ้ย เงี้ยงลูกดอกนี่นะเกี่ยว นี่ฮะเงี้ยงตัวนี้ฮะเกี่ยว อ่ะ ไม่เสียเปล่าครับ ยิงเขาแล้วก็ต้องเอามาเป็นอาหารนะครับ ไม่ยิงเล่นยิงทิ้งยิงขว้าง โอเคครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะกล้องอยู่บนหัว
เดี๋ยวเอาคนละตัวนะเดี๋ยวรอเน่งๆก่อนไปทางไหนแล้วปะ
มุ้ย นู่นอยู่ขวาตัวนึงนะ
ยิงตัวขวานี่ตัวเดียวก็ได้
สองสาม โดน
เห็นวิ่งเลยสาย
โดนไหม
ไม่โดน
ต้องโดนสิ
โดนสายนี่
โดน
โดนไหม
โดน โอ้โหลงตรงขนาดนั้นไม่โดนได้ไง สาวก่อนเลย สาวก่อนเลยเดี๋ยวพันยะ
เคลียร์สายก่อน คนละสายกับขวา
ก็สายมันวิ่งอยู่ไงของผม โดนแล้วนะฮะ โดนเต็มหรือเปล่าวะ <laughs> มาค้างตึงอยู่บนหญ้าเนี่ย มาคู่นึงนะฮะอีกตัวนึงมุดไปก่อนเห็นตัวเดียวเลยยิงพร้อมกันตัวเดียว อ่ะได้เรื่อง
ได้เปียกน้ำแล้วท่าทาง
ได้อยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยว ผมต้องเอาขึ้นมุมนี้ ได้ ไม่ติดเยอะเท่าไหร่หรอกน่าจะพันกันนิดหน่อย พอดีผมยังไม่ได้ม้วนสายด้วย เดี๋ยวเอาปลาขึ้นก่อนนะฮะ นะหลุดละ มันมาอยู่ตัวนี้เดี๋ยวผมลงไปเอา
มาอยู่
ไม่ใช่หรอกผมกลัวไอ้นี้กลัวเชือกมันพันกันนะก็เลยยังไม่ดึงนะฮะ เพราะต้องให้ตรงนั้นเชือกตึงแล้ว
เอาขึ้นมาก่อนเปิดชัวร์เอาก่อนไซโลด้วย บอกแล้วว่าให้ใจเย็นๆมันมีมากกว่าหนึ่งตัวมันลอยมา มันพันเชือกผมไม่รุมตุมนังอะไรขนาดนั้นพันยกขึ้นมา เก็บยกมันขึ้นมา
เชือกมันโดนสองดอก
ไม่รู้ โดนดอกเดียวแล้วของผมไปพันผมว่า
โอ้ยเกือบหลุด โดนไปหาง โอ้โดนเต็มอยู่เต็ม
เอายกมันออกมาจากไอ้จุดเสี่ยงก่อน
เอาวัน
เดี๋ยวพัน
ได้ตัวนะฮะ ปลาหมานของเรามองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ โอเคเห็นอยู่ มันหมานครับเก็บไว้ก่อน ตัวที่สองแล้วนะครับอีกตัวนึงพันอยู่ด้านล่างฮะคุณแอปยิงไว้ก่อนหน้านี้
ยิงลากไอ้ตัวนู้น เฝ้าไว้เดี๋ยวผมจะไปสำรวจให้เผื่อมี
อีกตัวนึงอยู่ตรงนี้คุณแอปยิงแล้วมัน ดึงมาพันไว้อยู่ตรงนี้นะครับ
ยิงล้วงมันขึ้นมาเลย
เดี๋ยวต้องเอาสายใหญ่ยิงขึ้นมาครับ มันพันกิ่งไม้
ยิงล้วงยิงแล้วก็หย่อนขึ้น
อ่ะ
เอายังไง
หนึ่งสองสาม โดนคนไหม ผมเหมือนผมจะตัดน้อยไปหรือเปล่า
ไม่โดน
ยังอยู่ปลายังอยู่ ไม่โดนปลายังอยู่ใส่ดู
เฮ้ยขึ้นสายไหม
ปลายังอยู่ หายแล้ว ปลาไม่ตกใจด้วย
อะไรไม่โดน
โอ้ยกด4ทีไม่ติดกล้องเฮ้ยโดนอยู่
โอ้ย คิดว่าไม่โดนไม่ใช่มันตายคาที่เลยว่ะไม่วิ่งเลย
โดนอยู่ เมื่อกี้กด 3ทีกว่าจะติดพอติดแล้วกลายเป็นกดหยุดเมื่อกี้เนี่ย
มันจะลงแล้วถ้ารอพี่เนี่ยลง
ก็จะให้ยิงนั่นแหละผมก็คุมกล้องอยู่ไง
แล้วทันไหมเนี่ย
ไม่ทันกดติดอยู่แต่ว่าไปกดอีกทีแล้วมันไปเป็นหยุดไงก็เลยเป็นในนั้น เขาเรียกอะไร double โดนครับตัวนี้
พี่ผ่าซักวันมา
ฮะ เอาอีกแล้วเหรอพันตรงนี้ตลอดนะฮะ จะลงไปเอาก่อน
บอกคุณนายได้แล้วปลาเผาเกลือเผาแก่เนี่ย
ผิดฝั่ง
โอ้โดนหัวเลยโอ้โดนหัวเอาขึ้นได้ทางนี้
โดนหัว ตาย
เฮ้ยพี่ต้อมจะหลุดแล้ว มาตูดไง ลูกในตำนานนี่
ไม่จำต้องจำ โอ้โหน็อกเลย ร้อยปะ นี่นะครับ ตัวที่3ครับ
เอาลูกดอกขึ้นผมโยนมันลงไป แทงก็ขึ้น
โดนจริง โดน ปลานิลเล็ก ใส่ฝ่ามืออยู่ ลอยมาตาแดงๆเฉยเลย หันข้างให้ด้วย ตามที่สี่นะฮะ ชั่วไซส์กำลังสวยครับ ทำไงถึงจะมองเห็น <laughs> เนี่ย โอเคครับหมานหมาน นี่พี่ลุงชัยครับเพิ่งมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ นี่พี่ทีมงานกันครับ กว่าจะได้มาก็เลิกงานเนาะแสงจะหมดละ
มีงานมา
<laughs> หนีงานมาเจ้านายไม่เห็นแล้วเจ้านายไม่ดูคลิปยิงปลาแล้ว
ไม่
นี่ผมเซ็นเซอร์บุหรี่ให้นะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ นี่ลูกชะโดเต็มเนี่ย เป็น10กับคอกเนี่ย <laughs> ไซส์ ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งนิดนึง
เราซ้อมเป่าไก่ พี่เจอยัง
ไออยากยิงชะโดป๊อกมาตรงนี้นะครับเป็นร้อยแอป เนี่ยมันจะมาล่ำปลานินเราแล้วเนี่ย เนี่ยผูกไว้ในตัวนึงปลานิน ผูกล่อไว้เนี่ย ยิงผิดไปนัดนึง
ที่พ่นแลกเกอร์มาใหม่ๆเลย
อ๋อ
เงากว่าเก่า
เงาวับนี่ เดี๋ยวก็บ่นว่าลื่น
จริงๆด้วย
<laughs> เขาถึงทำด้ามไอ้เขาถึงทำด้านไง <laughs> ไม่ค่อยลื่น โดนไหม ปลานิลเล็ก โดน ลอยไปลอยมาดีนะครับใส่รับแขก ปักเกลือนะฮะ โอ้ยหลุดไปแล้ว โดนสันหลังมินหมิ่นเงี้ยหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว ปักเกลือ
เดี๋ยวจะเลือกยิงตรงไหน
นี่ปลาตัวที่มัดไว้นะครับผมต้อง
ปลาตัวนี้ถ้าเลือกลง ยิงแถวท้องเนาะ ไม่พี่ลุงชัยจะเลือกยิงเล็งลงไปตรงไหนเอาลูกกระสุนลงตรงไหนเอาลงในท้อง
เอาสายใหญ่ยิง ซ้อนขึ้นมาครับ
โอ้ข้ามเป็นตอนแล้วถ้าลงตรงท้อง
ถ้าท้องอะข้าม
ต้องลงนี่เลยนี่
ลงหางเลยบ่
ไม่ใช่ต้องลงนี่เลยนี่ต้นไม้ต้นนี้นี่เห็นต้นไม้ใต้เชือกนี้ปะ
สายใหญ่
เห็นต้นไม้ใต้เชือกนี้ปะ ต้องยิงตรงนี้เลยเนี่ย
ยิงขึ้น
ถ้าไปยิงตัวอ๋อแสดงว่าที่พี่ลุงชัยยิงเนี่ยมีแต่ปลาติดผิว
ไหนตัวมันอยู่ไหน
เนี่ยพี่ต้อมเนี่ยยิงตับตรงนี้
โอ้ย เอาดีๆเดี๋ยวมาดึงเดี๋ยวฝ่ามือเลย
<laughs>
เต็ม โดน ออกซ้ายเต็มเต็มหรือเปล่า โดนเปล่าวะ น่าจะโดนอยู่
ลองดึงดิ
โดนร้อยคอเลยนะ
เออดึงมาเอาเส้นนั้นดึง
ไม่โดนยังไงมีไกด์เชือกตั้งสองอัน
โดนความเหนียว
ถ้ามีแดดโอเคเลยเนี่ย
ย่อตัวแรกนะครับที่ยิงปลาหลุมแล้วก็มัดไว้ครับล่อไว้ครับ หมานครับวันนี้
ไม่มีแดดเลย
4 แต้มเนี่ย
ความขี้เกียจก็เสียไปหนึ่งลูกแล้ว
ก็ผลงานรวมวันนี้นะครับ5แต้มนะครับผมเป็นของคุณแอป
ล้างอ่างอยู่สองอัน อาทิตย์ละครั้ง
3แต้มนะแล้วของผม 2แต้มนะฮะ5แต้มเดี๋ยววันนี้ไปทำอาหารกินกันที่ช็อปนะครับผม
ปลาเต็มตู้ เดี๋ยวจะเตรียมตัว
ก็น่าจะจบผลงานแค่นี้นะครับวันนี้ไม่มีแดดนะครับผม วัน นี้ก็นี่ฮะ มากับคุณแอปนะฮะแล้วก็พี่ลุงชัยตามมาตอนจะเลิกงานแล้วนะครับผมวันนี้ก็แดดไม่มีนะครับอุปสรรคครับก็น่าจะกลับพอกันแล้วฮะได้อาหารแล้วครับวันนี้ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องของต้อม ฟิชออนด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ใจหายแวบเลยนะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy.
I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going, going, going crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going, going, going crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루.